อ่ะวิธีการนะครับหนึ่งเลยเวลาเจอโจทย์อะไรที่มีเขาเรียกว่าตัวแปรหรือสัญลักษณ์เยอะอะไรขนาดนี้นะครับ สิ่งแรกเลยที่เราควรจะทำก็คือว่า 1 หนูควรดูให้ได้ก่อนว่า เฮ้ย ข้อนี้ให้โจทย์มา กี่ประโยค เพื่อจะไฮไลท์ทีละตอนทีละตอนนะ 1 โจทย์บอกว่ากำหนดให้ U เป็นเอกภพสัมพัทธ์นะครับเซต A B C นะครับเป็นเซตที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์
ก้อนนี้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 เท่ากับก้อนนี้เฮ้ยแสดงว่าอันนี้คือ1ตอน ให้หนูอันนี้เอาไฮไลท์เก็บไว้ก่อน1ตอน นะฮะเคลียร์นะต่อมาครับมีตอนที่2ไหมลูกมีตอนที่2บอกว่า NA NB NC เท่ากันคือ10เคลียร์นะตอนที่3มีไหมครับมีก็คือ universe คือ30ซึ่งอันนี้ไม่ต้องไฮไลท์ก็ได้เพราะว่ามันง่าย ตอนที่4ก็คือ NA union B union C complement คือ6
และโจทย์ต้องการหาอะไรฮะ ก้อนนี้เท่ากับเท่าไหร่ แสดงว่าดูแบบนี้แล้วอ่ะหลักๆแล้วมีอยู่ 3 ตอน แล้วก็หาตอนที่ 4 เคลียร์นะ อ่านคร่าวๆแบบนี้ยังไม่รู้อะไรเลยนะ กี่วงก่อน 3 วง เพราะว่ามีแต่ A B และ C ดังนั้นนะครับ เจอแบบนี้แล้วนะครับพี่เอิร์ธเขียนโจทย์รอไปก่อนเลยนะ มันก็จะกลายเป็นวงกลม A วงกลม B แล้วก็วงกลม C นะครับ
เขียนวงกลมรอไปก่อนเลยนะลูกนะฮะก็จะกลายเป็นวงกลม A นะครับวงกลม B นะฮะแล้วก็วงกลม C วงกลม A วงกลม B นะครับแล้วก็วงกลม C อ่ะนะฮะอันนี้ก็กลายเป็น A นะครับอันนี้ก็กลายเป็น B และอันนี้ก็กลายเป็น C นะครับ และที่สำคัญเลยนะฮะอย่าลืมเขียนกรอบสี่เหลี่ยมที่เป็น universe ให้กับเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ universe เรียบร้อยนะครับ
เขียวๆก็คือ NA NB NC เท่ากับ 10 นะครับ หมายความว่ายังไงฮะ หมายความว่า สมาชิกแต่ละตัวเลยนะครับ สมาชิกเท่ากันเลยนะครับ A B C นะฮะ สมาชิกเท่ากันมันก็จะกลายเป็นอะไรรู้ก็คือเป็น 10 นั่นเองนะครับอ่ะ universe ก็คือเป็น 30 ตรงนี้ตึ้ง สีเหลืองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเข้าใจได้ง่ายอ่ะ NA union B union C complement เท่ากับ 6 A union B union C เฉยๆ ก็คือเอา A B C ทั้งหมดถูกปะ แต่มันมี complement แสดงว่ามันก็คืออยู่ข้างนอกนั่นเองนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่า A union B union C อ่ะก็คืออันนี้ ตรงนี้คือ A union B union C ตรงนี้ทั้งหมดคือ A union B union C แต่โจทย์ต้องการ complement แสดงว่าอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นครับข้างนอกตรงนี้ก็คือควรจะมีค่าเป็น 6 ตอนนี้รู้แบบนี้แล้วหมายความว่ายังไง หมายความว่า universe น่ะมันเอาไปแล้วเป็น 30 universe เอาไปแล้วเป็น 30 ข้างนอกเอาไปแล้ว 6 แสดงว่า 3 วงนี้ข้างในรวมกัน 3 วงนี้ข้างในรวมกันควรจะเหลือแค่เท่าไหร่ลูก เก่งมากนะครับ ขอบคุณมากครับลูกนะฮะสาววงนี้คะแนนรวมกันคือควรจะเหลือแค่ 24 เรียบร้อยนะ โอเค
A intersect B เท่ากับ B intersect C เท่ากับ A intersect C แล้วก็เท่ากับ A intersect B intersect C คืออะไร 1 หาให้เจอก่อน A intersect B อยู่ตรงไหน A intersect B ก็คือ A กับ B ตรงนี้ทั้งหมด นี่คือ A intersect B นะครับ นี่คือ A intersect B ต่อมาครับ B intersect C ก็คือตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ A intersect C ก็คือตรงนี้ทั้งหมด A intersect B intersect C ก็คือตรงกลางทั้งหมด โจทย์กำลังบอกว่า วงข้างบนเท่ากับวงด้านขวา เท่ากับวงด้านซ้าย และมันเท่ากับตรงกลาง แสดงว่าตรงกลางเป็นจุด common ของข้อนี้ แสดงว่าตรงกลางเป็นจุด common ของข้อนี้ ดังนั้นตรงกลางมันก็ต้องมีพื้นที่แน่ๆ ดังนั้นเพียงกำหนดนะครับ ตรงกลางมีพื้นที่แน่ๆกำหนดตรงกลางเป็นตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งเป็นตัวแปร x นะกันนะครับ ส่วนข้างบน ถามนิดนึงลูก ข้างบนเนี่ยมันต้องเท่ากับตรงกลาง ข้างบนทั้งก้อน มันต้องเท่ากับตรงกลาง เก่งมาก แสดงว่าข้างบนตรงนี้ต้องเป็น0นั่นเอง และด้านขวาก็ต้องเป็น0ด้านซ้ายก็ต้องเป็น0ใช่แล้วนะครับ มันจะเท่ากันได้ แสดงว่าอันอื่นเนี่ยมันต้องไม่มีค่าเนอะมันต้องกลายเป็น0นั่นเองนะครับ N A ใจดีสู้เสือยิ้มสู้สูตรแสดงว่าเริ่มต้นสูตรต้องยิ้มเสมอนะครับ A union B union C จำไว้นะ ใจดีสู้เสือยิ้มสู้สูตรเริ่มต้นสูตรต้องเริ่มต้นด้วยยิ้มนะครับอ่ะที่เหลือนะฮะกระจายกระจายไปดูเดียวกันก่อนก็กลายเป็น NA นะครับพจน์เดียวเป็นเครื่องหมายบวกนะฮะ NB แล้วก็ NC นะครับต่อมาครับคู่เป็นเครื่องหมายลบแล้วนะฮะก็จะกลายเป็น N ของ A intersect B นะครับด้านซ้ายอ่ะเจอสูตรแล้วก็ยิ้มนะครับ ด้านขวาทำไปทำมาแล้วมีแต่หน้าบึ้งนะครับอ่ะแล้วก็ลบด้วย NA intersect C ลบด้วย NB intersect C นะครับ อันนี้จับคู่ครบแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือบวกเข้าด้วย 3 ตัวคือบวกเข้าด้วย N ของ A intersect B intersect C นะครับอ่ะขออนุญาตเขียนข้างล่างนิดนึงนะลูกนะฮะที่ไม่พอนะครับโอเค ใครที่พอเขียนบรรทัดเดียวกันเลยก็ได้นะลูกนะครับไม่ต้องลงมาข้างล่างแบบนี้นะเอออ่ะทีนี้นะครับก็มาแทนค่า A union B union C คือตรงไหนนะ A union B union C ก็คือสีฟ้าๆทั้งหมดถูกไหมซึ่งก็คืออะไรครับ 24 เพราะฉะนั้นแทนค่าเลยนะ ก็จะกลายเป็นตรงนี้ก็กลายเป็น 24 NA ทั้งวง A ทั้งวงเท่าไหร่ลูก เมื่อกี้ได้มาแล้วนี่นะ A ทั้งวงก็คือ นี่ไง A ทั้งวงก็คือ 10 B ทั้งวงก็คือ 10 และ C ทั้งวงก็คือ 10 เคลียร์นะ เพราะฉะนั้นครับก็จะกลายเป็น NA ก็คือเป็น 10 บวก NB ก็คือเป็น 10 บวก NC ก็คือเป็น 10 นะครับ ลบออกด้วยอะไรครับลูก ลบออกในส่วนของ A intersect B A intersect B คือตรงไหนอ่ะ ก็คือตรงนี้ปะถูกไหมอ่ะ มันก็กลายเป็น 0 กับ x ก็จริงๆ มันก็คือเป็นแค่ x เฉยๆ ก็จะกลายเป็นลบออกด้วย x นะฮะ A กับ C คือตรงไหน ก็คือตรงนี้ ซึ่งก็คือ 0 กับ x แสดงว่าก็กลายเป็นลบออกด้วย x นะครับ B กับ C ก็เป็น x เหมือนกัน ก็จะกลายเป็นลบออกด้วย x นะครับ และบวกเข้าด้วย A intersect B intersect C ก็คือบวกเข้าด้วยตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็คือบวกเข้าด้วยอะไรครับที่รักก็คือบวกเข้าด้วย x นั่นเอง เคลียร์นะ โอเค อ่ะ ที่เหลือแก้สมการได้แล้ว อะไรตัดได้ตัด อะไรคิดเลขได้คิด ลบ x บวก x นะครับ อ่ะ ลบ x จะลบ x ก็คือเป็นลบ 2x ย้ายมาด้านซ้ายก็กลายเป็น 2x นะครับ ด้านขวาละลูก 10 10 10 ก็คือ 30 24ย้ายมาด้านขวาเป็นลบ 24 ขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้น
X เท่ากับ3
เก่งมาก 2x เป็น 6 แสดงว่า x เดียวมีค่าเป็น 3 นั่นเองนะครับ ได้แล้วนะอ่ะ
อ่ะ x เป็น 3 แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าตรงนี้ต้องกลายเป็น 3 โอเค ทั้งวงมันเป็น 10 ทั้งวง A อ่ะคือ 10 มันก็กลายเป็น 0 3 0 แสดงว่าด้านซ้ายก็จะกลายเป็น 7 นึกออกปะ วงขวาเหมือนกันครับ ทั้งวงตรงนี้เป็น 10 แสดงว่าด้านขวาก็จะกลายเป็น 7 เคลียร์นะ ต่อมาครับด้านล่าง C ทั้งหมดเป็น 10 มาเป็น 0 3 0 แสดงว่าด้านล่างต้องกลายเป็น 7 เรียบร้อยนะครับอ่ะโจทย์ข้อนี้หาอะไร โจทย์ข้อนี้หาอะไรนะครับ A union B intersect กับ C complement เจอแบบนี้จำได้ไหมลูกทำอะไรก่อน ทำ A union B ก่อน แล้วก็ทำ C complement แล้วก็เอามา intersect กันนะครับทำ A union B ก่อนนะครับ แล้วก็ทำ C complement แล้วก็เอามา intersect กันนะครับ ทีนี้นะครับมาดูกันคืออะไรยังไง คืออะไรยังไง A union B A union B หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเอา A กับ B ทั้งหมดเลย เอา A กับ B ทั้งหมดเลย นะครับ A union B นะครับ เอา A กับ B ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาครับ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ C complement C complement คือตรงไหนลูก ก็คืออะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ C อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ C ขอเป็นสีฟ้า ถ้าคือ C คืออยู่ข้างในนี้ ถ้าคือ C ข้างในนี้ ไม่ใช่ C ก็คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ก้อนนี้ ก็มีก้อนไหนบ้างอ่ะลูก ก็คือมีก้อนนี้ ถูกไหมมีก้อนนี้ มีก้อนนี้ และมีข้างนอกด้วย A union B ก็คือสีส้ม สีส้มซ้ำกับสีฟ้าคือตรงไหนบ้างลูก ส้มกับฟ้าซ้ำกันคือตรงไหนบ้างฮะ ก็คือตรงนี้ที่ซ้ำกัน ตรงนี้ที่ซ้ำกัน ตรงนี้ที่ซ้ำกัน ซ้ำกันแค่กี่ที่ 3 ที่นะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ตรงนี้นะฮะ มันก็จะกลายเป็นอะไรลูก มันก็คือเป็น 7 บวก 0 บวก 7 นะครับ มีค่าเท่ากับ 14 นั่นเองนะฮะ